สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่วยดูความรักอยู่ที่สวน ลานทุ่ง ฟาร์มรักไม้ของพี่ไชยรัตน์ ปัญญาเอก ซึ่งพี่ไชยรัตน์หรือพี่ชัยเนี่ย ได้ทำ สวนแล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ก่อนที่จะเกษียณ ซึ่งสวนที่นี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วก็บริเวณรอบสวนนั้นก็มีต้นไม้ที่สำคัญที่สุดก็คือมีบ้านหลังหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ เอาภาพมุมสูงมาให้กับทุกท่านได้รับชมครับจะเห็นว่าตรงกลางสวนเนี่ยก็จะมีบ้านที่อยู่ท่ามกลางสวนซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ มีสภาพแวดล้อมที่สวยสดงดงามมากเดี๋ยววันนี้คุยวันนี้เราจะคุยกับพี่ชัยครับเรื่องของการเตรียมตัวเกษียณ แล้วก็ แผนที่จะเตรียมตัวก่อนเกษียณเนี่ยควรจะทำเกษตรก่อนหรือว่าเกษียณแล้วค่อยมาทำซึ่งตอนนี้เราก็จะมานั่งคุยกับพี่ไชยรัตน์อยู่ใต้ถุนบ้านครับเพราะว่า บรรยากาศข้างนอกตอนนี้ฝนตกอ่าสวัสดีครับพี่ไชยรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่ไชยรัตน์แนะนำสถานที่แห่งนี้ก่อนครับแล้วก็ชื่อสวนว่าทำไม ตั้งชื่อสวนนี้ครับอาเชิญครับพี่ไชยรัตน์ครับ
ทุกท่านนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นนะ คนทำงานนะมนุษย์เงินเดือนนะทุกท่านก็คงจะ มีความคิดอยู่ในใจบางคนก็อยากจะไปทำนั่นนู่นนี่นะหลังเกษียณนะครับนะแต่คนหลายๆคนก็อยากจะทำแต่ว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะผมว่า เหตุที่จะทำให้เกิด สวนหรือนวรักเกษตรหรือ ลานทุ่งฟาร์มรักไม้ซึ่งนะผมได้ตั้งชื่อนะ ตรงนี้นะเป็นที่ อยู่ในเพจนะอยู่ใน เฟซบุ๊กด้วยนะครับลานทุ่งฟาร์มรักไม้นะครับอันนี้ก็ ซึ่งความเป็นมานั้นนะเราเองก็ชอบนะในเรื่องแนวนี้อยู่แล้วนะเพราะว่า จากเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไป ดูงานกับหลวงพ่อนานนะบ่อยๆนะเมื่อก่อนก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนานนะหลวงพ่อนานก็จะพาชาวบ้านนะซึ่งชาวบ้านท่าสว่างเองเนี่ยก็หลวงพ่อนานซึ่งมีวัดสามัคคีนะซึ่งเป็น ถิ่นเกิดของหลวงพ่อนานสุทธสีโลหรือที่เราคุ้นกับชื่อท่านพระครูพิวิทยานาถนะครับนะซึ่งท่านก็เป็นพระนักพัฒนาก็พาชาวบ้าน ไปดูงานหลายๆที่นะไปดูเรื่องเกษตรเรื่อง นาเรื่อง ต้นไม้นะหลายๆอย่างนะผมก็เคยได้ไปดูนะหลายๆที่นะ แล้วก็คิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะ เราเองเนี่ย นะ ไปดูแล้วเนี่ยกลับมา น่าจะทำอะไรให้ ชาวบ้านได้เห็นชาวบ้านได้มาศึกษานะ เรื่องอย่างนี้บ้างนะซึ่งบางท่านเองบางคนเองนะเขาไปกลับมาก็บอกว่าพื้นที่เขาก็ไม่เหมาะไม่ไม่ควรที่จะทำหรือบางที่นะหลายคนบอกว่านะพ่อแม่ นะก็ไม่อนุญาตนะอย่างผมเป็นต้นเนี่ยจริงๆแล้ว ตอนสมัยคุณแม่ยังอยู่เนี่ยนะคุณแม่ยังอยู่คุณแม่ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับในเรื่องของการเอาที่นา มาปลูกต้นไม้นะหรือมาขุดสระนะเพื่อที่จะเอาน้ำมารดต้นไม้หรือเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยนะเพราะว่าท่านมองว่า จะทำให้ที่นารกแล้วก็พื้นที่นานะ มันก็จะแคบลงไปอีกเพราะว่าเราจะต้องมาปลูกต้นไม้ต้นไม้บางทีก็ต้องไปบัง ข้าว แต่ผมเองเนี่ยผมบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่เริ่มในจุดนี้การทำนาเองนะครับ ก็ปีละครั้งนะซึ่งบ้านเราเนี่ยทำนาปีละครั้งเพราะว่าอยู่ห่างเขตชลประทานนะครับก็อาศัยได้น้ำฝนลงมานะ ทุกปีอย่างนี้นะครับ การทำนาบางปีก็แล้งนะบางปีก็ไม่ได้ ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดว่า เราเองน่าจะ มาปรับเปลี่ยนวิถีนะคิดใหม่นะครับนะซึ่ง ช่วงหลังมา คุณแม่เองนะอายุเยอะแล้วท่านไม่ค่อยมานานะไม่ค่อยได้มานาเท่าไหร่ ก็เลยแอบนะแอบที่จะทำนะโดยการที่ เราก็มี เงินอยู่นิดหน่อยนะก็ไปจ้างไอ้รถแมคโครนะแมคโครนั่นแหละรถขุดดินมาขุดสระแล้วก็ไปถมนะ รอบนาเป็นถนนดินเป็นคันดินนะรอบนานะซึ่งก็จะคล้ายๆกับ ถนนนะรอบนาเลยนะแล้วก็แบ่งซอยบ้างอะไรบ้างนะเหลือแบ่งเป็นที่ นาไว้บ้างนะครับเพื่อที่จะทำนาผสมปนเปกันไปที่นานี่มีจำนวนแปดไร่กับสามงาน
ครับ
นะครับนะซึ่งก็ เมื่อก่อนก็จะเป็นนาโล่งๆนะต้นไม้อะไรไม่มีสักต้นเลยนะครับนะเพราะว่าเราเองตอนเป็นเด็ก คุณแม่ พามาที่นาโอ้เวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเองเนี่ยหลบแดดหลบฝนหลบร้อนเนี่ย ก็ไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันไม่มีร่ม เราก็เลยคิดว่าโอ้อย่างนี้ไม่ไหวหรอกนะถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนนะวิธีคิดของตัวเราเองเนี่ยนะก็คงจะไม่ได้เกิดอย่างนี้
ครับ
ก็เลย ในช่วงที่ทำงานนะในช่วงทำงานนะช่วงนั้นก็ จะเกษียณ รู้อยู่ว่าอีกสิบปีเนี่ยเราต้องเกษียณแน่เลยนะฮะนะซึ่งซึ่งจริงๆแล้วผมเกษียณเมื่อปีสองพันห้าร้อย
อืมครับ
กันยาหกหก นะ
อืม
เออกันเออกันยาหกห้าใช่
ครับคือเมื่อปีที่แล้ว
เออเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนี่เพิ่งกันยาหกหกเพิ่งบานไปเกษียณครบปีพอดี
ครับ
นะพอดีเออเราคิดว่าถ้าเราเองอะนะ เออรอเกษียณแล้วมาค่อยมาทำอย่างเงี้ย เนี่ย ผมคิด ผิดหรือคิดถูก <laughs> แต่ว่าผมคิดว่าผมผมเองเนี่ยคิดถูกแล้วล่ะที่เริ่มนะเริ่มต้นนะมานะก่อนที่เราจะเกษียณเนี่ยสิบประมาณสิบเกือบสิบปีแล้วนะ
อืม
นะพอเรา
แสดงว่าความ
เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะหลังจากที่ขุดสระแล้วไปถมแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มปลูกต้นไม้นะรอบ
ครับ
นะซึ่งซึ่งตอนนี้นะต้นไม้ก็โต นะบางต้นนะก็โตสูงเลี้ยวเลย
ครับ
นะครับนะซึ่งรอบๆบริเวณก็จะมีปลูกต้นไม้หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แดงต้นพะยูงต้นตะเคียนต้น ซึ่งไม้เศรษฐกิจเราก็ปลูกกันเยอะอยู่แล้วก็ไม้ผลเราก็พอมีนะฮะพอมีเพราะว่าเรารู้ว่า ถ้าเราเกษียณไปเนี่ยอย่างน้อย ในที่ของเราเนี่ยนอกจากมีต้นไม้เพื่อที่จะทำให้เกิดร่มเงาแล้วนะยังมีไม้ผลนะซึ่งมีต้น มะพร้าว ต้น มะม่วง นะครับแล้วก็ยังมีไผ่นะกิมซุง นะไผ่กิมซุงเนี่ยตอนนี้ก็เก็บสามารถที่จะหน้าฝนเนี่ย กินแทบไม่ทัน
ครับ
นะนะเพราะว่า มีอยู่ประมาณ ห้าหกกอนะครับเนี่ยก็จะจะเก็บ รับประทาน ในครอบครัวเนี่ยนะไม่ไม่ทัน
ครับ
นะก็ต้องแบ่งปันพี่น้องนะบ้านข้างหรือเพื่อนฝูงด้วยนะครับอันนี้นะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราก็จะได้แบ่งปันนะเราจะได้ไม่ต้องนะไม่เห็นแก่ตัวนะมันมันจะสอนวิธี
อืม
คิดของเราว่าเออถ้าเรามีเหลือเหลือกินเราก็แบ่งปันพี่น้องนะ เพื่อนพ้องน้องพี่ไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเนี่ยทีนี้ หลายคนเองนะก็จะคิดว่า เอ๊ะทำไมไม่รอให้เกษียณแล้วค่อยมาทำนะตรงนี้ผมว่าถ้าเราคิดอย่างนี้นะ พอเกษียณไปนะ หนึ่งละแรงกายของเราเนี่ยเริ่มที่จะไม่มีแล้วไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะเพราะว่าเราอายุเยอะรอจนเกษียณในหกสิบปีนะจะไปขุดดิน นะไปขุดดินปลูกต้นไม้สักต้นสองต้นเนี่ยโอ้ก็เหนื่อยแล้วล่ะนะทีนี้ เเราเองเริ่มตั้งแต่ก่อนเกษียณมาเป็นสิบ สิบปีนะก็ทำไปเรื่อยๆในช่วงที่ทำงานอยู่ก่อนไปทำงานเนี่ยตื่นเช้ามามาที่นามาที่สวน ขุดดินไว้ สองสามหลุมนะกลับไปทำงานไปเออไปที่ทำงานนะพอเราไปที่ทำงานหลังจากกลับจากที่ทำงานอาจจะเจอต้นไม้หรือไอ้ช่วงทำงานอยู่นะเราก็คิดไปแล้วว่า เราน่าจะเอาต้นไม้อะไรไปลงบ้างนะก็คิดอยู่นะพอมาเจอต้นไม้บางทีเราก็เห็นต้นไม้อะไรที่มันมันไม่ค่อยมีใน ละแวกชุมชนเรานะฮะ เราก็เอามาปลูก อย่างน้อยปลูกเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังเขาเห็นว่าเนี่ย มีต้นไม้มีสวนนะมีไม้ผลมีอะไรหลายหลากหลายในสวนของเราเนี่ยเป็นแหล่งศึกษานะแล้วก็หลายคนก็จะได้แวะเวียนมาดูอย่างน้อยมีร่มเงานะมีที่ให้นก กา นะได้พัก เช้าๆเนี่ยเข้ามาก็จะได้ยินเสียงนกนะเสียงกามันร้องนะครับอันนี้ก็เป็นความสุขนะอยู่กับธรรมชาตินะก็จะทำให้ชีวิตเรานะรู้สึกว่า เคร่งเครียดจากการทำงานนะซึ่งตอนนี้ผมเกษียณมานะมาอยู่กับธรรมชาติ มีความสุขใจไหมก็มีความสุขใจอ่าเราจะได้ไม่ต้องคิดในเคร่งเครียดกับเรื่อง เรื่องงานในหน้าที่นะเพราะว่าเรามา อยู่ในจุดนี้มาลง ในเรื่องต้นไม้นะเรื่องความคิดความอ่านของเราก็ไม่ได้คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นนะพอทำแต่เรื่องนี้เราก็มีความสุขใจทำให้สุขภาพใจเราเนี่ย ดี สุขภาพกายเราก็สมบูรณ์ไปด้วยนะครับเช้าๆมาเนี่ยผมก็จะต้องมาขุดดินบ้าง นะบางต้นไม้บางต้น นะครับ มันตายไปบ้างเราก็ไปหาต้นไม้มาปลูกแซมนะเพื่อที่จะ ให้ทดแทนในต้นไม้ที่เราตายเข้าไปมันก็จะทำให้ต้นไม้ของเราก็ยัง ซึ่ง บาง ส่วนเนี่ย ก็จะมีต้นไม้ที่เราปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่เพราะว่า ในที่ของเราเนี่ยมันปลูกต้นไม้หลากหลายไปแล้วนะก็เลยคิดว่า เราควรที่จะ แล้วที่ที่เราจะปลูกเนี่ยตอนนี้เริ่มที่จะไม่ไม่พอไม่พอที่จะให้ให้ปลูกต้นไม้ ได้เพิ่มเติม ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ที่มันห่างกันทีนี้เริ่มที่จะ หาต้นไม้มาปลูกให้มันถี่หน่อยนะฮะก็ไปแซมต้นไม้ที่เราเคยปลูกทิ้งไว้นะแต่แรกนะครับอาจจะเมื่อก่อนเนี่ยห่างกันสองเมตรตอนนี้เริ่มขยับนะไปปลูก นะ ระหว่างไอ้ต้นต้นไม้เก่าที่เรามีอยู่เนี่ยสองเมตรตอนนี้ก็มาปลูกทดแทนเข้าไปอีกตรงกลางนะฮะซึ่งก็จะมีต้นไม้เกิดไปนะหลายหลายหลายต้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ เป็น ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่นะ ซึ่งในซีกทางเข้านะถนนเข้ามานะครับก็จะเห็นต้นไม้ที่ปลูกใหม่นะครับ แล้วทีนี้นะฮะ ตั้งแต่เรามาทำในในสิ่งนี้นะครับหลังเกษียณมาเนี่ยก็เลย ได้ งบประมาณส่วนหนึ่ง <laughs> ที่ ได้เกษียณมาเนี่ยนะก็มาทำเพิ่มเติมนะฮะ ก็มาทำบ้านสวนนะครับซึ่งตอนนี้ ก็มีบ้านสวนเป็นของตัวเองนะครับ ก็จะมี รถยนต์ที่เราใฝ่ฝันเราชอบแล้วก็เราสนใจที่ว่า ในเมื่อเรามีบ้านสวนแล้วเนี่ย น่าจะเอา รถที่ใช้ในสวนเนี่ยมาใช้นะมาอยู่ในสวนเรานะตอนนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่มีบ้านน้อยบ้านสวนหลังน้อยๆแล้วก็ยังมีรถคันเก่าๆรถคลาสสิกคันเก่าๆนะมาไว้ใช้ในในไร่ในนาในสวนของเรานะก็เป็นเรื่องที่ นะมีความสุขนะมีความสุขมากเลยนะครับ ไปไหนมาไหนหลายคนก็จะทักหลายคนเขาก็จะถามนะแล้วก็ยังมี พี่น้องซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยนะที่เราทำงานอยู่นะครับก็จะแวะเวียนพานิสิตนะที่เรียน ใน เรียนระดับโปเอกนะครับนะแวะเวียนนะมามาสัมมนาโดยใช้สถานที่ตรงนี้นะนั่งคุยกันนั่งสัมสัมมนางานกันอันนี้ก็ มีท่านอาจารย์ดรธนรัตน์เนี่ยคนหนึ่งแล้วล่ะที่นะเข้ามา แล้วก็มีอาจารย์จากสถาบันวิจัยนะซึ่งเป็นพันธมิตรกันนะครับนะมีท่านผอ.ชุติภักดิ์ แล้วก็ยังมีพี่น้องที่อยู่สถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ที่อยู่ส่วนกลางบางน้อยนะครับเนี่ยก็แวะเวียนเข้ามามีโอกาสมาสุรินทร์ก็จะแวะมานะทักทายมา หานะซึ่งก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ไอเราคนทำงานไอเราคนที่มาทำเรื่องสวนเรื่องนาก็มีความภาคภูมิใจไปด้วยว่าเราทำแล้วเนี่ย นะทำในส่วนนี้แล้วไม่ได้ถูกทอดทิ้งนะครับนะ และไม่ไม่ถูกทอดทิ้งก็จะมีใครมีคนที่เรารู้จักมาคุ้นแวะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามามานั่งคุยมานั่งพูดนะครับมาให้กำลังใจอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ เอ่อเราอยากทำนะไปเรื่อยๆนะก็เลยเชิญชวนพี่น้องนะที่ฟัง ที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะมาดู อยากมาชมหรือมาสนทนามาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้เชิญชวนนะครับมา ได้ตลอดเลยนะเพราะว่า บางทีผมจะมานอนที่นี่ นะมานอนที่สวนนะนอกจากที่วันไหนติดธุระ หรือไม่ได้ไปไหนก็จะมานอนเล่นที่นี่เพราะว่าที่นี่บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีดีมากเลยนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ย จะทำให้มีลมเย็นๆพัดผ่านทำให้สบายนะฮะนอนข้างบนหรือนอนข้างล่างนะซึ่งก็จะมี สิ่งที่พอที่จะ นั่งพักผ่อนแล้วก็รับรองพี่น้องที่อยากจะมาอันนี้ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะมาคุยเรื่องต้นไม้หรือท่านใดที่มีเรื่องที่อยากจะจะมาเล่าประสบการณ์มาแชร์ความรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีทีเดียวเลยนะครับอันนี้ก็ฝากนะพี่น้องที่ดูคลิปนะ ของ ของท่านอาจารย์ นะนะครับก็ เชิญชวนทุกท่านได้เข้ามาสัมผัสแล้วกันนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ฝาก ไว้นะซึ่งโอกาสต่อไปก็คงจะเดิน พาท่านได้ชมสวนนะ ในลำดับต่อไปนะครับซึ่งช่วงนี้ก็คงจะทักทายพี่น้องแล้วก็ท่านที่กำลังดูคลิปเสียงนะคลิปนี้อยู่นะครับได้ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ พูดคุยแล้วก็ ฝากกับพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่คงจะได้ พูดคุยแล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม นะเข้ามาดูนะเข้ามาฟังนะขอบคุณมากๆขอบคุณที่สุดนะครับก็คงจะกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ
ครับ